ใน Godzilla ปะทะคอง The New Empire อดัมวิงการ์ดเขาได้เปิดตัวไททันใหม่ 2 ตัวสู่จักรวาล Monsterverse คือ Skar King กับ Shimo โดยเฉพาะตัวหลังนี่คืองุบงิบแบบสุดๆเลยครับ เริ่มจากการหยอดนางไว้เป็น Easter Egg ในเกม Call of Duty ตั้งแต่เมื่อปี 2022 ในรูปของภาพวาดในถ้ำที่กำลังบวกกับ Godzilla เพื่อกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของแฟนๆ แต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากไปกว่านั้นครับ จริงๆแล้วเขาค่อนข้างจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับมากทีเดียว กะเก็บเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์คนดูนะ แต่มันเหมือนจะเป็นความลับที่ไม่ลับสักเท่าไหร่ครับ เพราะทั้งลายของเล่นทั้งตามอินเทอร์เน็ตก็มีภาพหลุดออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ Shimo เป็นไททันสัตว์เลื้อยคลานที่เขาบิวมาว่าทรงพลังที่สุดใน Monsterverse ครับ ถึงขั้นสามารถทำลายล้างโลกได้ทั้งใบ จนคองเนี่ยต้องไปจับมือกับก็อดซิลล่าไม่งั้นไม่มีทางสู้ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของพล็อตเรื่องเลยทีเดียว แต่ก็แอบน่าเสียดายนะครับ ที่ในตัวหนังเนี่ยกลับไม่ค่อยได้เล่า backstory ของทั้ง Shimo แล้วก็ Skar King เท่าไหร่ แอดก็เลยไปตามอ่านนิยาย Tie-In ของ The New Empire ซึ่งมีเกร็ดข้อมูลเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของตัวละคร และความเป็นมาที่หนังไม่ได้เล่า ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าในนิยาย Tie-In เนี่ยมีการเดินเรื่องที่คล้ายๆกับในหนังเป็นส่วนใหญ่ เพราะงั้นก็เลี่ยงไม่ได้ครับที่คลิปนี้จะต้องมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญอยู่บ้าง ใครยังไม่ได้ดูก็ spoiler alert เลยครับ เราเตือนคุณแล้ว ในเปิดแฟ้มมอนสเตอร์คลิปนี้ แอดจะมาบอกเล่าเรื่องราวความโหดร้ายที่ Skar King ใช้ปกครองเผ่าลิงยักษ์ และผลกระทบที่พลังน้ำแข็งของ Shimo ทำไว้กับโลก ซึ่งก็น่าจะร้ายแรงพอๆกับผลกระทบจากแสงสีฟ้าที่หน้าจอมีต่อดวงตาของคุณ เพราะงั้นคุณจึงต้องมี Ophtus Hover 2.0 ยกเครื่องใหม่ทั้งวัสดุรูปทรงจากการรวม feedback ของผู้ใช้งานตลอด 4 ปี บางกว่าเบากว่าแต่แข็งแกร่งกว่ายืดหยุ่นกว่าของเก่าเยอะสำหรับคนที่มี Hover อยู่แล้วสามารถเปลี่ยนรุ่นเป็น Hover 2.0 ได้ในราคาลด 20%แต่ถ้าเกิดใครไม่มีแว่น Hover มาก่อนก็สั่งซื้อรุ่น 2.0 ได้เลยครับ พร้อมกับใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที 100 บาท Intro มา ดรไอรีน แอนดรูเขาพูดไว้ในหนังครับว่าตลอดเวลาส่วนใหญ่ของอารยธรรมมนุษย์เนี่ยเราเชื่อว่าตัวเองเป็นสายพันธุ์ที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก เรายังเคยเชื่อด้วยว่าชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้แค่เฉพาะบนพื้นผิวโลกที่มีแสงแดด พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องถามตัวเองแล้วล่ะครับว่าคุณคิดผิดอะไรไปบ้าง พรมแดนใหม่ที่เราจะต้องไปสำรวจไม่ได้อยู่ในอวกาศอีกต่อไปแต่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรา หลังจากมีการค้นพบ Hollow Earth เนี่ย โมนาก็เพิ่งทำแผนที่ดินแดนใต้พิภพนี้ไปไม่ถึง 5% เท่านั้น จึงมีข้อเท็จจริงอีกมากมายที่มนุษย์ยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆก็คือ ระบบนิเวศของโลกทั้งสองเชื่อมโยงกันในแบบที่มนุษย์ไม่เคยจินตนาการมาก่อน มันไม่ใช่โลกสองใบที่แยกจากกันครับ แต่เป็นโลกหนึ่งใบที่เป็นหนึ่งเดียว และคำตอบของคำถามที่ลี้ลับที่สุดของชีวิต ก็อาจกำลังรอเราอยู่ที่นั่น เช่น เผ่าพันธุ์ของคองมาจากไหน และยังมีพวกมันเหลือรอดอยู่หรือไม่ ตามตำนานของชาวอีวีทั้งบนเกาะกะโหลกและก็ใน Hollow Earth สิ่งมีชีวิตบนโลกพื้นผิวและ Hollow Earth นั้นต่างเคยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ทุกอย่างตกอยู่ในความสมดุล เหล่าไททันเป็นผู้พิทักษ์ธรรมชาติ ส่วนเผ่าลิงยักษ์ก็เป็นผู้ปกป้องมนุษยชาติ แต่ความชั่วร้ายครั้งใหญ่ได้คุกคามความสงบสุขนี้ เมื่อลิงยักษ์ที่ทรงพลังและโหดเหี้ยมตนหนึ่ง ได้ผงาดขึ้นมาครอบงำลิงยักษ์ตนอื่น ตั้งตนเป็นราชาจอมปลอม ชาวอีวีเรียกมันว่า Skar King มันเกิดมาพร้อมกับจิตใจที่บิดเบี้ยวใฝ่ฝันที่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับทุกคนและครอบครองทุกสิ่ง ไม่ใช่แค่เฉพาะใน Hollow Earth เท่านั้น เพราะแม้ดินแดนใต้พิภพนี้จะใหญ่โตมโหฬารแค่ไหน ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับมัน มันจึงหวังที่จะครอบครองโลกเบื้องบนด้วย Skar King ล่อลวงเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ด้วยคำมั่นสัญญาเกี่ยวกับแดนสวรรค์ที่ลิงยักษ์ทุกตนจะได้ครอบครอง แค่เพียงพวกมันเชื่อฟังและรับใช้ Skar King เผ่าลิงยักษ์จึงประกาศสงครามกับสิ่งที่พวกชาวอีวีเรียกว่า อสุรกายผู้กลืนกินดวงดาว ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากก็อดซิลล่าซึ่งเป็นผู้ควบคุมไททันอีกหลายตน สงครามครั้งนี้สร้างความพินาศให้กับทั้งสองฝ่าย ตัวพี่ก๊อตเองเนี่ยก็เกือบจะต้องกลับบ้านเก่า แต่สุดท้ายราชาแห่งมอนสเตอร์ก็เป็นฝ่ายชนะ และได้กักขังเผ่าลิงยักษ์ไว้ในดินแดนลับแลใต้ Hollow Earth อีกที ที่ซึ่งร้อนระอุเต็มไปด้วยเถ้าลาวา อากาศที่หายใจเต็มไปด้วยละอองพิษ เผาผลาญลำคอจนแห้งผาก ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดอาศัยได้ จึงแทบไม่มีอาหารให้กิน ไม่มีน้ำสะอาดจากแม่น้ำ มีแต่แอ่งน้ำที่ส่งกลิ่นกำมะถันให้ดื่มกิน แต่ถึงจะโดนขังเป็นนักโทษเนี่ย Skar King ก็ยังคงวางตัวเป็นนักโทษ VIP ครับที่ครองอำนาจสูงสุด เหนือลิงตนอื่นๆ และก็เป็นเจ้าของลิงตัวเมียที่ Skar King เก็บเอาไว้ในฮาเร็มส่วนตัว ส่วนลิงตนอื่นๆเนี่ยเป็นได้แค่ทาสครับอย่างดีหน่อยเนี่ยก็เป็นทาสอัปเกรด อย่างพวกแถบแดง ซึ่งเป็นข้ารับใช้และองครักษ์ส่วนตัวที่ Skar King เลือกมาด้วยตัวเอง โดยดูจากความจงรักภักดี พวกนี้จะมีสีแดงป้ายไว้ที่หน้าอก และเป็นนักสู้ผู้ภักดี นิสัยเลวร้ายพอๆกับราชาของพวกมันเลย คอยกดขี่ข่มเหงทำร้ายลิงตนอื่นๆที่เหลือให้อยู่ใต้อำนาจ พวกลิงจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องคอยทำงานรองมือรองเท้า Skar King และพรรคพวก ซึ่งส่วนใหญ่งานที่ว่าก็คือการเคลื่อนย้ายหินไปสร้างอะไรก็ตามที่ราชาต้องการโดยไม่ได้อะไรตอบแทน วันดีคืนดี Skar King ก็จะพาพวกแถบแดงออกไปล่าเหยื่อ นอกถ้ำลาวาที่พวกมันอาศัยอยู่ อาหารอะไรก็ตามที่หาได้เนี่ย Skar King จะได้กินก่อนครับ จากนั้นก็จะเป็นทีของพวกแถบแดง และถ้ามีเศษอาหารอะไรเหลือเนี่ยพวกลิงที่เหลือก็จะต้องต่อสู้แย่งชิง หรือไม่ก็ต้องขโมยเพื่อประทังชีวิต ที่นี่ไม่มีใครแบ่งอาหารให้ใครครับ นั่นคือวิถีชีวิตของพวกมัน เขาก็ถือว่าใครก็ตามที่อ่อนแอเกินกว่าจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาหาร หรือไม่ฉลาดพอที่จะขโมยมันมาเนี่ยสมควรอดตายแล้ว หรือไม่ก็โดนทุบตายไปซะ ชีวิตประจำวันของพวกมันจึงเต็มไปด้วยความเครียดและความเหนื่อยล้า อากาศในถ้ำเต็มไปด้วยกลิ่นของความหวาดกลัวและความเจ็บปวด แต่ถึงชีวิตจะบัดซบแค่ไหนก็ไม่มีลิงตัวไหนเลยครับที่พยายามจะหนีไป เพราะพวกมันอยู่ในครอบครัวนี้มานานแล้ว และก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ตนเดียวได้ยังไง ทางเดียวที่ทำได้ก็คือพยายามรับใช้ Skar King อย่างดีที่สุด โดยหวังว่าจะทำให้ราชาพอใจ แต่ Skar King ไม่เคยพอใจกับอะไรหรือใครทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะได้รับการพนะพนอเอาใจแค่ไหน หมอนี่ก็ดูจะโกรธอยู่ตลอดเวลา และจะฆ่าหรือทุบตีลิงตนอื่นๆ จากการกระทำผิดเล็กๆน้อยๆแบบขี้ประติ๋ว แม้แต่พวกแถบแดงเองก็ไม่รอดครับ วันไหนซวยหน่อยเนี่ยก็จะมีลิงถูกตัดหัวแล้วไปเสียบประจานเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับลิงตนอื่น และทุกครั้งที่ทำเรื่องโหดเหี้ยมเนี่ย Skar King ก็จะยิ้มไปด้วย เป็นการสยะยิ้มที่ชั่วร้ายน่าสะพรึงกลัว เรียกได้ว่ามันยิ้มเมื่อไหร่ จะต้องมีคนถึงฆาตครับ จองโลงไว้ได้เลย หรือไม่ก็จองหลุมไว้ได้เลย แสดงให้เห็นถึงรสนิยมแบบซาดิสที่เราไม่เคยพบเห็นในไททันตนไหน นอกจากคิงกิโดราครับ วันๆเนี่ย Skar King จะนั่งอยู่บนบัลลังก์หิน จากนั้นก็เดินไปรอบๆถ้ำส่งเสียงคุยกับตัวเองคำรามและก็ถ่มน้ำลาย มือสองข้างเนี่ยสั่นกระตุกอยู่ตลอดเวลา ดูท่าเหมือนคนขาดน้ำกระท่อมยังไงไม่รู้ ซึ่งก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าในหัวของมันเนี่ยอัดแน่นไปด้วยความแค้นที่พ่ายแพ้ให้กับก็อดซิลล่าเมื่อนานมาแล้ว และแม้จะผ่านมานับพันนับหมื่นปี Skar King ก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับการยึดครองโลกเบื้องบน ยังคงปลุกปั่นลิงตนอื่นๆให้แค้นเคืองกับเรื่องในอดีต พวกลิงเนี่ยเชื่อว่าชีวิตอันแร้นแค้นทำให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้น แต่ละตนเนี่ยเป็นอาวุธอันร้ายกาจในมือของ Skar King อาวุธที่คลั่งแค้นเหมือนหินลาวาอันร้อนระอุที่รอวันระเบิดออกมาจากพื้นดิน แต่คำถามก็คือหาก Skar King เนี่ยยกทัพขึ้นไปข้างบนได้ แล้วไงต่อครับก็อดซิลล่าเนี่ยเคยโค่นพวกมันมาแล้ว มันก็ย่อมทำได้อีกรอบ และตัว Skar King เองเนี่ยนอกจากเรื่องของสติปัญญาแล้วก็ไม่ใช่ไททันที่มีพลังแข็งแกร่งอะไรนัก ตัวผอมบางแขนยาวเก้งก้าง เห็นแล้วก็อยากจะถามว่ามันมีอะไรน่ากลัวกันเหรอ คำตอบก็คือ Skar King เนี่ยเข้าใจความเจ็บปวดดีครับ และรู้จักวิธีใช้มันเป็นอาวุธที่ร้ายกาจ ในนิยายเขาบรรยายไว้ว่าในสมัยเปอร์เซียโบราณเนี่ยมีคัมภีร์ศาสนาเก่าแก่ที่เรียกว่าอเวสตะ มีบทหนึ่งครับเล่าถึงฤดูหนาวอันชั่วร้ายที่จะมาเยือนโลกของมนุษย์ พัดพาเอาความหนาวเย็นเข้ากระดูกดำและน้ำแข็งที่ตกลงมาปกคลุมทั่วพื้นพิภพ ทำให้บรรดาสรรพสัตว์ต้องเข้าไปหลบภัยใต้ดิน ในคัมภีร์ยังพูดถึงแองกรามาอินยู จิตวิญญาณอันชั่วร้ายผู้นำมาซึ่งความตาย ซึ่งได้สร้างมังกรร้ายตนหนึ่งขึ้นมาเพื่อช่วยเหล่าปีศาจสร้างฤดูหนาวมาปกคลุมโลก นอกจากในคัมภีร์อเวสตาแล้วก็ยังมีเรื่องเล่าในหมู่ชนพื้นเมืองของเกาะบอร์เนียว เกี่ยวกับมังกรตัวใหญ่ที่เคยอาศัยอยู่บนยอดเขาคินาบาลู ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดของเกาะนั้น ว่ากันว่ามังกรตนนั้นเนี่ยมีไข่มุกที่เปล่งประกายแวววาว เป็นของเล่นที่มันชอบเล่นเป็นประจำ แต่ไม่นานก็มีคนขโมยไข่มุกนั้นไป ใครเป็นคนขโมยไปและขโมยไปทำไมนั้นก็แตกต่างกันไปในเรื่องราวแต่ละเวอร์ชั่นครับ มันอาจจะถูกขโมยโดยเทพเจ้าหรือว่าสัตว์ประหลาดผู้ชั่วร้าย ซึ่งใช้มันเพื่อสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวมังกร และก็บังคับให้มันทำตามคำสั่ง ทุกวันนี้ถ้าเกิดคุณปีนขึ้นไปบนยอดเขาคินาบาลูเนี่ย คุณจะพบว่าที่ยอดเขานั้นเป็นหินเปลือยครับ เพราะถูกกัดเซาะโดยธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่เคยอยู่บนยอดเขา แต่คินาบาลูไม่ได้อยู่ที่ขั้วโลกเหนือ หรือว่าอยู่ในดินแดนอันหนาวเย็น แต่อยู่ในอินโดครับ อยู่ห่างจากเส้นศูนย์สูตรเพียงนิดเดียวเท่านั้น ก็น่าจะร้อนตับแลบไม่ต่างจากบ้านเรา แต่มันกลับกลายเป็นน้ำแข็งเมื่อประมาณ 1.4 ล้านปีก่อน และยังคงอยู่ในสภาพนั้นมาจนกระทั่งเมื่อประมาณ 10,000 ปีที่แล้วนี่เอง ตำนานพวกนี้เป็นสิ่งที่โมนาคให้ความสนใจมากครับ โดยมันมีที่มาจากการค้นพบภาพวาดบนผนังถ้ำบนเกาะแห่งหนึ่ง เป็นภาพของก็อดซิลล่ากับไททันอีกตนหนึ่ง ที่ใหญ่กว่าพี่ก๊อตหลายเท่าเลยกำลังยกตัวยืนด้วยสองขาหลัง เจ้าตัวนี้มีจะงอยปากเหมือนเต่า และก็มีหนามเป็นแผงบนหลังที่ดูคล้ายครีบหลังของก็อดซิลล่า และที่สำคัญก็คือ มันดูเป็นฝ่ายเหนือกว่าในการต่อสู้ครับ ซึ่งคงจะดูเป็นอะไรที่ยากจะจินตนาการมากสำหรับพี่ก๊อต ชาวเกาะแห่งนั้นเนี่ยเรียกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่าอสุรกายที่ลมหายใจทำให้มหาสมุทรกลายเป็นหิน แหม ยาวๆ หลายปีต่อมาเนี่ยก็มีนักบรรพชีวินวิทยาที่ชื่อว่าดร.มาเกซี่มาเทนส์ได้ตีพิมพ์งานวิจัยเกี่ยวกับการค้นพบน้ำแข็งประหลาด ซึ่งตีพิมพ์มาก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ครับ แต่โมนาคสนแน่นอน เพราะนักวิจัยของโมนาคเนี่ยได้ค้นพบอะไรหลายอย่างที่มันคล้ายๆกัน ดร.เซริซาวะก็เลยนำทีมไปหานางที่กรีนแลนด์ ซึ่งดร.มาเทนเนี่ยเขาค้นพบว่าแต่เดิมเนี่ยเกาะกรีนแลนด์ไม่ได้เป็นดินแดนน้ำแข็งครับ แต่มันกลายเป็นน้ำแข็งในช่วง 2-3 ล้านปีก่อน แต่ที่แปลกก็คือพอขุดค้นลงไปยังชั้นน้ำแข็งเก่าๆเนี่ยก็พบว่ามันเป็นน้ำแข็งที่แปลกกว่าจุดอื่น โดยลักษณะคริสตัลในโมเลกุลที่มีขนาดเล็กมาก ปกติแล้วยิ่งน้ำนะครับแข็งตัวเร็วเท่าไหร่คริสตัลในโมเลกุลก็จะยิ่งเล็กลงเท่านั้น และดูจากคริสตัลของน้ำแข็งที่นี่เนี่ยดูเหมือนว่าชั้นน้ำแข็งนี้ได้ก่อตัวขึ้นในชั่วพริบตา เหมือนกับมีใครเอาไนโตรเจนเหลวใส่สายยางขนาดยักษ์มาพ่นไว้ นอกจากนี้ในน้ำแข็งยังปรากฏคลื่นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ คล้ายกับเสียงอะคูสติกทางชีวภาพที่พวกไททันใช้สื่อสารกันในระยะไกล แถมยังมีร่องรอยของการระเบิดของรังสีด้วย แต่มันไม่เหมือนกับระเบิดนิวเคลียร์ครับที่แผ่พลังงานที่กลายเป็นความร้อน แต่เป็นตรงกันข้ามเลย รังสีนี้ทำให้อะตอมช้าลงจนหยุดชะงัก วัตถุจึงกลายเป็นน้ำแข็งที่เย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งใดๆ ชั้นน้ำแข็งนี้เปรียบได้กับเมล็ดพันธุ์แห่งยุคน้ำแข็ง จริงๆ แล้วสิ่งที่เราเรียกว่ายุคน้ำแข็งเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวครับ แต่เกิดเป็นรอบๆไป เมื่อสภาพอากาศเย็นลง น้ำแข็งก่อตัวขึ้นที่ขั้วโลก มันก็สะท้อนแสงอาทิตย์ผลักดันความร้อนกลับขึ้นสู่อวกาศ อากาศโดยรวมจึงเย็นลง แล้วก็มีน้ำแข็งเพิ่มมากขึ้นวนลูปกันไป ยุคน้ำแข็งรอบสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณแสนปีก่อน และในจักรวาล Monsterverse ต้นเหตุก็คือเจ้าชั้นน้ำแข็งประหลาดนี้นี่แหละครับ ซึ่งพบได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก ทั้งในกรีนแลนด์ ในไซบีเรีย และแคนาดา และในสถานที่อื่นๆอีก 4 แห่ง แต่สิ่งที่น่าตกตะลึงที่สุดกลับไม่ใช่เรื่องที่ว่าน้ำแข็งพวกนี้กระจายตัวอยู่ทั่วโลก แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในน้ำแข็งของพื้นที่บริเวณหนึ่ง นั่นคือแอนตาร์กติกา หรือถ้าให้พูดเจาะจงเข้าไปหน่อยก็คือ Outpost 32 สถานที่จองจำ Monster Zero คิดดูสิครับต้องเป็นน้ำแข็งที่ทรงพลังขนาดไหน ถึงทำให้อสูรล้างโลกอย่างกิโดราติดแงกอยู่ในชั้นน้ำแข็งนี้ได้ บันทึกของชาวอีวีใน Hollow Earth เรียกเจ้าของพลังนี้ว่าไททันดั้งเดิม หรือไททันผู้แข็งแกร่งที่สุด ที่ไม่ได้เป็นแค่ไททันพวก Protector ผู้พิทักษ์หรือว่า Destroyer ผู้ทำลาย แต่เป็นผู้นำมาซึ่งจุดจบของโลก ที่เรียกว่า World Ender โมนาคตั้งชื่อให้มันว่า Monster H ซึ่ง H เนี่ยย่อมาจาก The Hypothetical หมายความว่าเป็นอสุรกายที่น่าจะเป็นได้แค่ทฤษฎี เพราะ OP จนไม่น่าจะมีอยู่จริง แต่ชื่อจริงๆของมันก็คือ Shimo ชีโมเนี่ยอาจจะมีที่มาจากภาษาญี่ปุ่นชิโมะที่แปลได้หลายอย่างครับ แต่หนึ่งในนั้นก็คือน้ำค้างแข็งหรือ frost ก็เข้ากับพลังน้ำแข็งของนางดีนะ ใช่ครับ นางคือตัวเมีย ดีไซน์ของ Shimo เนี่ยถูกออกแบบโดยจาเรต คริเชฟสกี้ซึ่งให้สัมภาษณ์ว่าการออกแบบมันเนี่ยเป็นกระบวนการที่ท้าทายมาก เพราะโจทย์ในตอนแรกก็คือเขาต้องสร้างก็อดซิลล่าน้ำแข็งขึ้นมาครับ แต่ออกแบบไปออกแบบมา มันนั้นออกมาเหมือนมังกรมากไปหน่อย เวอร์ชั่นต่อมาเนี่ยจึงอิงลักษณะพื้นฐานมาจากบารุกอน ไคจูคู่ปรับของเต่ายักษ์กาเมรา แล้วก็ใส่แรงบันดาลใจที่ได้จากมังกรโคโมโดหมีขั้วโลก รวมถึงลักษณะของกิ้งก่าคาเมเลียนในการออกแบบใบหน้าของ Shimo ตามตัวของมันเนี่ยจะมีตุ่มและก็เกล็ดหนาปกคลุมอยู่เหมือนกับก็อดซิลล่า แต่ไททันทั้งสองนี้น่าจะมาจากเชื้อสายที่แตกต่างกันมากครับ รูปร่างที่หนาและจะงอยปากเนี่ยอาจทำให้นึกถึงเต่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือไม่ก็ไดโนเสาร์อย่างแองคิโลซอรัส หรือตัวไดซีโนดอน สัตว์โบราณจากยุคเพอร์เมียน แต่ Shimo เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับไอ้พวกตัวที่ว่ามานี้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับไททันตนอื่นๆ ที่เป็นผลมาจากวิวัฒนาการหลายแขนง มาบรรจบกันจนนักสัตววิทยาเนี่ยหาคำตอบไม่ได้ว่าพวกมันคืออะไรกันแน่ ที่แน่ๆก็คือมันเป็นไททันที่สวยมากครับ สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา อาจจะเป็นอันดับ2นะรองจากเทียมัด เกล็ดของนางเนี่ยเป็นสีน้ำแข็งขั้วโลกครับ ทั้งตัวปกคลุมด้วยหนามเหมือนอัญมณีสีน้ำเงิน ที่งอกออกจากส่วนหัวเป็นมงกุฎและก็ลากไปตามสันหลัง จนถึงปลายหางที่มีง่ามที่เขาเรียกว่าทาโกไมเซอร์ ซึ่งปกติจะพบได้ในไดโนเสาร์พันธุ์สเตโกซอรัส เห็นหนามขนาดนี้ฟาดทีโดนอะไรคือเละครับ ดวงตาของ Shimo เนี่ยปกติจะเป็นสีน้ำเงิน มีรูม่านตาสีดำ แต่บางครั้งก็จะเปล่งแสงสีฟ้าสดใสจากพลังมหาศาลที่ไหลเวียนอยู่ในตัว แต่ลักษณะสำคัญที่สุดของ Shimo เนี่ยเห็นจะเป็นขนาดแหละครับที่ใหญ่จนไม่น่าเชื่อ ใหญ่กว่า Skar King ใหญ่กว่าคอง ใหญ่กว่าก็อดซิลล่า โดยความสูงถึง 162.45 เมตร สูงกว่าคิงกิโดราครับ ถือเป็นไททันที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีปรากฏมาในหนัง Monsterverse แต่อันนี้เนี่ยนับกันแค่ความสูงนะครับ ถ้าเกิดนับขนาดตัวโดยรวมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งละ เพราะยังมีเทียมัดที่ยาวประมาณ 258 เมตร และนาคิคาซึ่งยาวประมาณ 274 เมตร ไม่มีใครรู้ว่า Shimo เนี่ยถูก Skar King ควบคุมได้ยังไงครับ ในหนังไม่ได้บอก ในนิยายก็ไม่ได้บอก ในสื่ออื่นก็ไม่ได้บอก เรารู้แค่ว่าเมื่อเผ่าลิงยักษ์เนี่ยถูกจองจำไว้ในดินแดนลับแลใต้ Hollow Earth เจ้าไททันน้ำแข็งก็อยู่ที่นั่นแล้วครับ ในฐานะนักโทษนะ ถูกขังอยู่ในถ้ำที่ปิดกั้นด้วยม่านลาวา พอ Skar King ต้องการใช้มันเป็นอาวุธเนี่ย ก้อนหินขนาดใหญ่ก็จะถูกผลักไปปิดกั้นการไหลของลาวา เผยให้เห็นนักโทษข้างในที่ถูกโซ่กระดูกสี่เส้นล่ามไว้ตามตัวและลำคอ ขาทั้งสี่อันใหญ่โตของมันเนี่ยก็ถูกโซ่คล้องไว้เหมือนกันครับ มันจึงขยับเขยื้อนตัวได้อย่างจำกัด ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่คำรามด้วยความโกรธ จับจ้องไปที่ปลายแส้กระดูกของ Skar King ที่มีคริสตัลแหลมคมแวววาว เหมือนกับคริสตัลที่อยู่บนหลังของ Shimo ดีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเป็นคริสตัลที่ถูกงัดออกมาจากหลังของ Shimo เลยก็ได้ครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้ confirm ทันทีที่ Skar King ชี้คริสตัลไปที่ Shimo เนี่ย มันก็จะรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง บางทีก็เจ็บจนยืนไม่อยู่ เจ้าคริสตัลทำงานยังไงจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเผยออกมาครับ บางทีมันอาจจะส่งคลื่นพลังงานไปจู่โจมสมองของ Shimo ก็ได้ หลังจากชี้คริสตัลไปแล้ว Skar King ก็จะสั่งให้ Shimo จู่โจมใครก็ได้ครับ เอาจริงๆเนี่ยมันไม่แคร์เลยนะว่า Skar King จะทำอะไรหรือว่าวางแผนอะไรไว้ มันแค่ต้องการเป็นอิสระจากความเจ็บปวด และพร้อมจะทำลายล้างทุกสิ่งที่ Skar King สั่ง ด้วยลำแสงน้ำแข็งที่เย็นยิ่งกว่าลมหนาวที่เย็นเยือกที่สุดเท่าที่สิ่งมีชีวิตใดเคยสัมผัสมา ใช้แล้วอากาศรอบตัวเยือกแข็งในพริบตาครับ น่าจะมาประเทศไทย และเวลาปล่อยพลังเนี่ยแผงคริสตัลบนหลังของมันก็จะเปล่งประกายเจิดจ้า เหมือนกับครีบหลังของก็อดซิลล่า ความสามารถนี้ของ Shimo เนี่ยมีชื่อเรียกว่า Frostbite Blast หรือ Frostbite Breath ตามที่เขาเขียนไว้บนกล่องของเล่นนะครับ ทรงพลังมากครับจนขวานของคองเนี่ยไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้ เหมือนที่ทำกับลมหายใจปรมาณูของก็อดซิลล่า โดนทีทั้งขวานทั้งแขนของคองคือน้ำแข็งเกาะทันทีครับ และคองก็เกือบจะสูญเสียแขนขวาไปเพราะความเย็นกัด ถ้าโดนเต็มๆ โดยไม่มีอะไรป้องกันเลย คือกลายเป็นไอติมทันทีครับ ถ้ายิงขึ้นฟ้าก็จะทำให้เกิดพายุน้ำแข็งปกคลุมอาณาบริเวณกว้าง พลังความเย็นของ Shimo เนี่ย OP มากครับจนถึงขนาดที่แค่เดินผ่านป่าใน Hollow Earth ต้นไม้ต้นไร่ก็กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว ถ้านางไม่ควบคุมพลังเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศใดๆที่นางผ่านเข้าไป แต่ถึงจะทรงพลังและขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ทำลายล้างโลก แต่ Shimo ก็ไม่เหมือนกับกีโดราเลยครับ เพราะถ้าเกิดใครดูหนังมาแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นไททันที่ค่อนข้างอ่อนโยนมาก ดูสภาพแล้วก็ไม่น่าจะตั้งหน้าตั้งตาทำลายล้างโลกอะไรนะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเพราะถูก Skar King บังคับมากกว่า และถึงจะเป็นตัวการที่ทำให้เกิดยุคน้ำแข็งตลอดช่วง 3 ล้านปีที่ผ่านมา แต่จะว่าไปโลกก็มีวัฏจักรของมันแบบนั้นแหละครับ ชีวิตถูกผลักดันให้ปรับตัวและพัฒนา บางที Shimo เนี่ยอาจจะเหมือนกับก็อดซิลล่าก็ได้ครับที่มีหน้าที่รักษาสมดุล และการสร้างยุคน้ำแข็งขึ้นมาเนี่ยก็คือกลไกธรรมชาติที่มนุษย์เราไม่อาจเข้าใจ และนั่นก็คือเรื่องราวของไททันน้ำแข็ง Shimo และ Skar King ตัวหลังเนี่ยเป็นไททันที่แม่งเหมือนเป็นตัวโกงครับที่หลุดมาจากไลออนคิงโดยลักษณะท่าทางและความคิดอ่านที่เหมือนมนุษย์ทำให้มันเป็นตัวร้ายสไตล์ทรราชหรือ warlord ที่ monsterverse ไม่เคยเห็นมาก่อน ให้อารมณ์เหมือน Immortan Joe ใน Mad Max Fury Road เหมือนกันนะ แม้ก็พี่แกเล่นทาหน้าสีขาวแถมยังมีฮาเร็มส่วนตัวด้วย และพอพูดถึง Mad Max เดือนหน้าเราก็จะได้ดู Furiosa กันแล้วล่ะครับ กับมหากาพย์ตอนใหม่ของจอร์จมิลเลอร์ซึ่งมี Immortan Joe โผล่มาด้วย เพราะงั้นคลิปถัดไปจะเป็นเปิดแฟ้มเวเลนที่แอนนิกจะเล่าเจาะลึกถึงเบื้องหลังความเป็นมา และความเป็นไป ทั้งในจอและนอกจอของตัวละครสุดเท่ตัวนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ